ไปดีมานี่มาหาหน่อไม้ มันอยู่ลึกเนาะ
ของต้นโลดก็ชุดนะ
จักบุคคลอันนี้บ่มีไหมไตที่หนึ่งหยอกกินได้ ควรหยอก
ได้แต่ยอด ได้แต่ยอด
ผู้พายกระตาก็ต้นสิ
ที่นั่นนี่เราได้เต้นมันสิฮักมาเต้นนอนนี่เนาะ งัดเข้าไปในใน
อืม
บอหัดทำเงียงมาบ่มี
ได้หยอดหนึ่ง เจะของตายว่าได้จักหยอดเด้อ ไงบ่
ครับ
สับเลย
อุ๊ย
แข็ง <laughs> เราก็หาขุดมันทั่วๆเนาะ
ต้นที่ขึ้นต้นไม้ยังบ่เอา
ฉับถึงจำจ้าเนี่ย
มันอยู่ก็รักให้จะรีเชียว
ชับบ่ถือกกมันบ่ น่า ไงไงไง ขุดเบิ่งมันทั่ว ช้อนกันกับบ่เนาะ
บ่ชอบหน่อไม้อันนี้น้อยตัวสิสอน
หน่อไม้ ไผ่ หน่อไม้หน่อไม้ บุญหยอดหนึ่ง นั่นบ่มี อันเดียวนี่ เห็นบ่ ใหญ่ไว้ โอ้ย พี่น้อง มาขุดหน่อไม้นำกันเด้อ เนี่ยมันอยู่ทางใน เอาอย่างเลยอยู่ก็ก็แต่จะหยอดประจัก โอ้ย อย่าแล้ว เห็นบ่ ใหญ่บ่เบิ่งก็เบิ่ง คือว่าจะชับ บ่ได้ชับดิ ขุดแล้วนะ โอ้ ใหญ่เติบเนาะ ถามนี่ก็ได้ จับเอา
อะไรนะ
เออ แต่ฉันได้ก็เอา เสียมขวาเขาอยู่แต่มันร้อน บ่ โอ้ย จังไหนฮะกูดวงมันด้วยเด้อ
เป็นคือกันกับเป็ดเป็ดจะว่าว
เมื่อย
เอามาเบิ่งเสียมจ้ะ
เขียนเชียมแต่เชียมร้อน ต่อคักๆแบบนี้ แม่งเลย อู้ ร้อนเลย เจ้าจะจะเชียบขางปะแล้วก็ จะต่อเข้า เชียบเชียบทางไม้อีกเสียบทางข้าง
อะไร
จะได้ตัวเปล่า
หมูมาน้ำลัง
<laughs> บ่มันน้ำลังมาได้ก่อน
เดี๋ยววันนี้เนาะ
โอ้ก็ยาวเนาะ โอ้
เงาเป็นเขี้ยว
กับกับ กระตุกกระแชบทุกคน
ไหน นะ
เออ
เป็นอย่างเป็นตุ้ง คอยเห็นเห็นนะเปล่าเนาะ
ให้ไอ้เป้าตัวนี้
เปลี่ยนคนแล้วยัง ยังบ่ได้มัน
ให้ไอ้เป้าเลยนี่นะใหม่
แนน ตัวซ้ำดี
ยังบ่เอิญบ่นี่เนาะได้
มา มานำกัน ตัวเขาได้ได้ยอด
ใช้ละเสียมเขาไป
เปิดเปิด
เอาดาบนี่
คอยได้ไม่ได้นะ
เก็บใส่รถเก็บใส่
นี่ถูกไหม
ภาพกดไลค์กดติดตามช่อง
ค่ะ
สาวสาละวันในเด้อพี่น้องเอ้ย นี่อีกคนนึง ใหญ่บ่ใหญ่บ่ นี่อีกคนนึง
หน่อยบอลนะ
ให้ได้หนึ่งนาที
เที่ยงบ่เอิญบ่
ก้อนหน่อไม้ตัวชับได้ก็กดตัวนี้เนาะ เนี่ย มานำกัน <laughs> ถือกระตา ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อช่องเช้าสาละวันเด้อพี่น้อง